เอาล่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีโนซิจ้า ซึ่งหน้าเราก็จะไม่ค่อยชัดหน่อยเพราะว่าซีโนใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายรูปเนาะขี้เกียจใช้กล้องมือถือ เอ้ย ขี้เกียจใช้กล้องแบบกล้องใหญ่ถ่าย เพราะว่าคือซีโนกะว่าวันนี้จะไม่ได้ใช้กล้องใหญ่ถ่ายนะคะ เพราะว่าวันนี้ถ่ายรูปคอสเพลย์หรือว่าพลายนะคะ แล้วทีเนี้ยคือซีโนอะไปคนเดียวนะคะ ถ่ายรูปคนเดียวแล้วก็มีตากล้องหนึ่งคนรวมเป็นสองคนนะคะแล้วทีเนี้ยซีโนก็เลยแบบว่าไม่มีคนช่วยถ่ายอะนะนะยังไงวันนี้ก็ต้องขออภัยถ้าสมมติแบบว่าวันนี้ไม่ได้เก็บ footage หรือว่าถ่ายเนื้อหาอะไรไม่ได้เยอะเท่าไหร่เอาเป็นว่าเราก็จะพยายามให้คลิปในวันนี้สนุกที่สุดนะคะ ซึ่งตัวละครที่เราจะถ่ายวันนี้ก็คือ ซี ทู นะคะจากโค้ด กีอัส เมียคนดีของลูลูชตลับไปนี่ก็ไม่ได้ ship อะนะแต่จริงๆ Official เขาก็ ship อยู่แล้วแต่เราก็ไม่จำเป็นต้อง ship แต่เราก็จะ ship ต่อไป ดูงงๆในชีวิตไหม เดี๋ยวขออนุญาตแต่งหน้าแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ แต่งตัวเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้ก็คือกำลังขึ้นไปที่ถ่ายรูปนะคะ ซี ทู โห ชุดเวอร์มาก ให้ดู ให้ดูหน้านะ คนขับรถไปหนึ่ง ก็ ใส่วิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่างมี่ <laughs> ช่างมี่ ช่างทำผม เดี๋ยวก็ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้ได้ละ Survival จัง ไม่เคยพายอะไรขนาดนี้มาก่อน ตากล้องดมยาดมแล้ว ทำไมวะ เราก็แค่พาพามาถ่ายบนเขามันแปลกตรงไหนวะ ตาตากล้องตากล้องคิดในใจว่าแบบ มือนี่นะ ถ่ายปกติไม่ชวนกูนะ พอถ่าย survival เลยชวนกูนะ ซอด้วงนะคะ ตากล้อง ซอด้วงนะคะ นี่ตากล้องของเรานะคะ ใครที่แบบว่าอยู่หาดใหญ่อยากถ่ายรูปก็เดี๋ยวซีโนจะทิ้งไว้นะคะ ช่องทางการติดต่อจ้างเขาได้นะคะ เขาว่างทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะ พูดไปงั้น ลำบากแสนเข็ญเหลือเกินมาพายครั้งนี้ จริงๆนะไม่เคยพายแบบที่ไหนลำบากเท่านี้มาก่อนนะ ซึ่งกูก็เป็นคนสรรหาด้วยนะ ไม่ใช่ใครเสนอนะ หาดใหญ่จะไปถ่ายตรงไหนสวนสา คาเฟ่ทะเลแค่นี้แหละ แล้วไม่ใช่ว่าทะเลสวยด้วยนะ ทะเลแบบทะทะเลแบบ โอเค ทุกคนก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ การถ่ายรูปของเราวันนี้นะ ถ้าสมมติแบบพูดน้อยก็ต้องขออภัยนะคะ เพราะว่าเหนื่อยนะคะ คลิปในวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ XenoXiz ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ คิ้วเขียวอะเฟี้ยว
โอ้พี่ต้องกัน
โอ้โอ้